สำหรับบูธฟอร์ดในปีนี้นะคะ เรียกว่ามีรถยนต์รถกระบะยอดนิยมขวัญใจมหาชนเช่นเคยค่ะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนี่ก็คือความโดดเด่นในเรื่องของเครื่องยนต์ค่ะ อย่างคันนี้เลยค่ะ นี่ Ford Ranger V6 ค่ะ รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย ฟอร์ดนะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ นอกจากนี้ค่ะยังมีในรุ่นของ Everest นะที่น่าสนใจก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V6 เช่นเดียวกัน ยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักกับทั้ง Ranger และ Everest และรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจในบูธฟอร์ดได้ในคลิปนี้นะคะ เปิดประเดิมรุ่นแรกเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะในสไตล์รถเก๋งพันธุ์อเมริกันให้คันนี้เลยค่ะ Ford Mustang ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะก็เป็นตัวเครื่องยนต์ 5.0 นะคะ และที่สำคัญค่ะ มาในกับเครื่องยนต์แบบ Eco Boost นะคะ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานค่ะบอกเลยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบความแรงความเร็วคันนี้เลยค่ะ Ford Mustang นั่นเอง โดยตัวนี้ค่ะมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ 0% 48 เดือนค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครท่านไหนที่กำลังมองหารถสปอร์ตพันแรงดีๆแบบนี้นะคะ ก็มาดูคันจริงได้ค่ะกับ Ford Mustang ที่บูธ Ford ตรงนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ พาไปนั่ง Ford Mustang กันแล้วนะคะ เราเข้าสู่โหมดนี้เลยค่ะ ของตัวกระบะยอดนิยมค่ะ Ford Ranger ค่ะ อย่างรุ่นที่ยืนอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็น Ford Ranger ในรุ่นสปอร์ตนะ ก็จะมีเครื่องยนต์ 2 แบบค่ะ กับเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ส่วนตรงนี้เลยค่ะนี่ ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ bi-turbo นะคะ โดยทั้ง2อย่างเนี่ยก็เรียกว่าการทำงานนะคะ ก็จะลักษณะคล้ายกันนะคะ แต่ก็เป็นรถกระบะพันธุ์สายพันธุ์อเมริกันที่เรียกว่าให้การประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ดีเยี่ยม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับ Ranger เนี่ยที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่าฉลาดนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยหรือว่ารูปทรงในตัวของ Ranger เนี่ยก็จะชอบนะคะในเรื่องของเครื่องยนต์แบบเทอร์โบคู่กับเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกค่ะตัวสปอร์ตนี่ก็ถือว่ามีให้เลือกนะคะ ทั้ง 2 ประตู 4 ประตูเช่นเดียวกันนี่เลยค่ะ ก็มาพร้อมดีไซน์ที่สวยงามนะคะ เอกลักษณ์นี่ค่ะ ไฟหน้าแบบตัว C ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วก็กระจังหน้าใหญ่แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใครที่ชอบรถกระบะที่เรียกว่าดีไซน์ไม่เหมือนใครนะคะ ก็ Ford Ranger เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะสักคันหนึ่งค่ะสำหรับตัวนี้มาอีกหนึ่งรุ่นค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ Ford Ranger Stormtrak คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมฟังก์ชันนะคะที่มากมายนะคะ ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงสิ่งที่แตกต่างกว่าในรุ่นตัว Ranger นะคะนี่เลย อย่างเช่นอาทิการตกแต่งภายนอกนะคะนี่เลยค่ะ มาในโทนสีหรือลูกเล่นตรงนี้นะคะ ก็จะบ่งบอกถึงความเป็น Stormtrak นั่นเองนะคะ แล้วก็ล้อแม็กขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ มากับยางนะคะ ขนาด 20 นิ้วนั่นเองตรงนี้นะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องแบบ bi-turbo นะคุณผู้ชมนี่เลย แล้วก็ในความเป็น Stormtrak นั่นเองนะคะเขาก็จะมีเพจนะคะบอกนี่เลยค่ะ รวมถึงชุดแต่งต่างๆนะ อย่างที่บอกค่ะ ก็จะมีลูกเล่นต่างๆ มากมาย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบันไดเฉพาะนะคะที่ออกแบบมาพิเศษนะคะสำหรับรุ่น Stormtrak นั่นเองนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะราวหลังคาด้านบนนี่เลยก็ออกแบบมาพิเศษใช้งานได้จริงนะคะนี่แล้วที่สำคัญค่ะก็จะมีแบบว่าที่ปิดหลังคาตรงนี้นะคะ สามารถเปิดปิดได้แบบไฟฟ้านะคะ จากการกดปุ่มด้านในนั่นเองตรงนี้นะคะว่าเวลาเมื่อไหร่เนี่ยที่เราบรรทุกของไม่อยากให้ของเนี่ยโดนแดดนะคะ หรือโดนฝนต่างๆเนี่ยก็สามารถปิดได้นั่นเองนะคะ นี่มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ กระบะนะคะ ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ สามารถเปิดปิดง่ายนี่ด้วยได้ด้วยมือเดียวนะคะ อย่างที่บอกนี่ค่ะ ก็จะเป็นรุ่น Stormtrak นะคะเดี๋ยวนี้นะคะ กล้องเนี่ยเขาออกแบบได้สวยนะคะ แล้วเนียนเลยนะดูนะคุณผู้ชม ตรงนี้ค่ะ ก็จะออกแบบแบบมิดชิดแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เซ็นเซอร์ให้มี 4 จุดนะคะ บริเวณด้านท้ายตรงนี้นะคะ เพียงฝานี่เปิดตรงนี้นะคะ หรือเราไม่ใช้งานก็ล็อกได้นะคะ นี่แบบผ่อนแรงจริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชมเบามากนะคะ แล้วก็จะมีจุดนี่ค่ะ การใช้งานต่างๆเนี่ยคือที่เขาออกแบบละเอียดมากนะคะ แล้วก็มี liner มาให้ด้วยตรงนี้นะคะ นี่อย่างตรงนี้นะคะก็จะมีการติดตั้งพิเศษนะคะ ในกรณีที่ เราเนี่ยมีรางเลื่อนต่างๆนะคะ นี่จะเห็นไหมคะว่าจะมีรางเลื่อนตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลื่อนออกมาได้นู่นนี่นั่นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์พิเศษนะคะ ที่ติดตั้งเข้าไปในตัว Stormtrak นั่นเองนะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ อย่างที่บอกนะนี่คุณผู้ชมเขาก็จะมีนี่ค่ะ นี่เลื่อนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ง่ายด้วยเบาด้วยนะคะ เราเพียงแค่เราบีบให้สุดนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไปอย่างนี้ นี่ค่ะ หน้าหลังได้อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียวนี่ค่ะ ด้านข้างก็มีบันไดเหยียบข้างมาให้ด้วยนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ แหนบเป็นแบบนี่ค่ะ3ชั้นนะแหนบ3แผ่นซ้อนนะคะ มียางอะไหล่มาให้ด้วย มาดูภายในกันดีกว่า นี่ ภายในด้านหลังของเขานะคะ ก็ไม่ได้ว่านั่งได้แค่คู่หน้านะ คู่หลังผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งได้นะคะ มีช่องแอร์มีที่เสียบชาร์จไฟหมดทุกอย่างนะคะ ถือว่าครบเลยทีเดียว มาดูตอนหน้ากันบ้าง นี่ค่ะสำหรับเบาะคู่หน้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะคะทั้งคนขับแล้วก็ผู้นั่งนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็โลโก้ Stormtrak ที่คอนโซลตรงกลาง ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เกียร์แบบ e-shifter แบบไฟฟ้านะคะ คุณผู้ชมตรงนี้นะคะ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่อยากใช้หารถกระบะนะคะ ดีๆสักคันไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือนอกเมืองนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ติดตั้งมาให้แบบนี้ก็ตัวนี้นะคะ Stormtrak ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ขวัญใจคุณผู้ชายค่ะ กับเจ้าของฉายาดุดันไม่เกรงใจใครค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Ford Ranger Raptor นะคะตัวนี้นะก็มาจัดแสดงภายในงานนะคะ ก็มีให้เลือกทั้งส่วนเครื่องยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ 3.0 ด้วยนะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบนะคะ ในตัวของ Ford Ranger Raptor ก็มาดูคันจริงได้ค่ะ กับนี่เลยสีส้มสวยสดใสแบบนี้ค่ะ สำหรับความที่สุดเป็น Luxury ค่ะ ต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ Ford Everest รุ่น Platinum นะ อย่างที่บอกค่ะ ตัวนี้นะคะมากับเครื่องยนต์ V6 นะคะ ก็เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ 3,000 ซีซีนะ แล้วก็เป็นแบบเครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่นะคะ ตัวนี้ค่ะกำลังแรงม้าของเขาค่ะอยู่ที่ 250 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดค่ะอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนั่นเองสำหรับความน่าสนใจของตัวนี้นะคะ จะบอกว่าเขาเปิดให้ Pre-booking นะคะ มีผลิตเพียงแค่ 350 คันเท่านั้นนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นสีพิเศษนะคะ สีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันต่างๆ ตรงนี้จะบอกว่ามีเรียกว่าจัดเต็มนะคะ ครบสวยทั้งภายนอกภายในนะคะ นี่เลยมาดูใกล้ๆกันดีกว่า อย่างตอนหน้านะคะ ก็สิ่งที่จะมีเพิ่มเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ เป็นเรียกว่าบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นแพลตินัมนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นโทนที่เป็นแบบสี matte ตรงนี้นะคะ นี่จะไม่เป็นแบบ glitter วิงวิงนะ ก็จะเป็นแบบสี matte ตรงนี้นะคะ นี่เป็นเงินสี matte ตรงนี้นะคะ นี่เลยเซ็นเซอร์ที่มีมาให้ด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ค่ะ มีทั้งหมด 4 จุดนะคะ ตรงนี้ 2 บนทั้งอีก 2 นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ที่อย่างที่บอกค่ะ เป็นเอกลักษณ์ในแบบตัว C อย่างนี้นะ เป็นแบบ LED นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของล้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็มานี่ค่ะใหญ่เลยนะคะ ขนาดล้อขนาด 21 นิ้วนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็บ่งบอกนะคะว่าคุณขับ V6 นี่เลยค่ะ ก็จะมีเพจนะคะ ที่บ่งบอกว่าขับเครื่องยนต์ V6 นั่นเองค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ในรุ่นนี้นะเขาก็จะมีนี่ค่ะช่องเติม AdBlue มาให้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าในรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็เครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลเนี่ยก็จะต้องให้รถเนี่ยเพื่อไปเป็นตามมาตรฐานยูโร 5นะคะ การที่จะเติมสาร AdBlue ตรงนี้เนี่ยก็สบายใจได้ค่ะ ผู้ใช้เนี่ยก็เข้าไปรับบริการหรือเข้า service ได้ที่โชว์รูมฟอร์ดได้นั่นเองค่ะ มาดูความ luxury ด้านในกันดีกว่านี่เลยค่ะ นี่นอกจากมีบันไดนะคะทำให้เราขึ้นลงสะดวกสบายแล้วนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งคู่ นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของเบาะนะคะ คุณผู้ชมก็ออกแบบพิเศษนี่ค่ะ นี่เป็นแบบนี้แพลตินัมแบบนี้นะคะ เห็นแบบนี้ค่ะเบาะนะคะสามารถมีระบบนะคะ ระบายความร้อนนะคะ ปรับเย็นปรับร้อนได้ด้วยนะคะ เห็นแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มเติมความ luxury เข้ามา แล้วก็มี nameplate บอกค่ะว่าคุณนะคะขับรุ่นแพลตินัมอยู่นะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ก็มีช่องวางแก้วมาให้ มี wireless charger มาให้นะคะ แล้วก็เกียร์ยังคงเป็นเกียร์แบบไฟฟ้า e-shifter 10 speed ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะคะ ก็สามารถเปลี่ยน drive mode ได้นะคะ ทั้ง 4H 2H 4L 4A ตรงนี้ก็สามารถแบบเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็มีโหมดฟังก์ชันการใช้งานอื่น ๆ มาให้ด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีโหมดควบคุมการต่างๆ มากมาย นี่ค่ะ นี่เลยเพิ่มความหรูหรา luxury นะคะ ด้วยกระจกไฟฟ้านะคะ นี่เลยค่ะ สามารถเปิดปิดได้แบบอัตโนมัตินี่นะคะ ก็อันนี้เราดับเครื่องไว้นะ ก็มีเปิดปิดได้นะคะ เป็นม่านไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน ก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยจากโหมดตรงนี้นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ โดยตัวนี้ค่ะ Ford Everest รุ่น Platinum ค่ะ ก็ จองออนไลน์นะคะ แต่ก็ใครที่สนใจก็มาดูคันจริงได้ โดยตัวนี้เนี่ยเขาตั้งราคาอยู่ไว้ที่ 2,279,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ Ford Everest รุ่น Platinum ค่ะ ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นไฮไลท์พระเอกของบูธเลยค่ะ กับในกลุ่มของเครื่องยนต์ V6 นะคะ นี่เลยค่ะ ขอแนะนำให้รู้จักกับอีกหนึ่งรุ่นตัวนี้เลยค่ะ Ford Ranger ในรุ่น V6 นั่นเองนะคะ โดยตัว Ranger Wildtrak ตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3.0 V6 นะคะ ให้กำลังแรงม้าค่ะอยู่ที่ 250 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนะคะ ในเรื่องของดีไซน์ภายในของตัว Ranger Wildtrak ตัวนี้นะคะสำหรับเครื่องยนต์ V6 เนี่ยก็มีการออกแบบที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ทั้งในส่วนในเรื่องของการใช้วัสดุนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ Ranger เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นกระบะลำดับต้นๆนะคะ ที่ครบเครื่องแล้วก็เป็นเจ้าแรกๆนะคะ ที่ใส่ในเรื่องเทคโนโลยีเข้ามานะคะ ก็หน้าจอขนาดใหญ่นะคะ เกียร์ไฟฟ้า พวงมาลัยไฟฟ้ามีมาให้ทุกอย่างนะคะ นี่เลย ตัวที่รักขึ้นมานั่งอยู่นี้นะ ก็จะเป็นตัวขับ4นะคุณผู้ชม ก็จะมีโหมดฟังก์ชันการขับขี่ต่างๆ มากมายนะคะนี่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะขับออฟโรดหรือ on-road เนี่ยก็สามารถเลือกปรับได้จากตรงนี้นะคะ กระบะแบบนี้นะคะ มีเกียร์ไฟฟ้ามาให้แล้วนะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ มี wireless charger มาให้ มีช่องชาร์จ Type A Type C มาให้นะคะ เมื่อไหร่นะคะที่เราเปิดหน้าจออยู่ เราสามารถเลือกโหมดนะคะ แสดงภาพหน้าจอ แสดงภาพใต้ท้องรถด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ กล้องเขาเนี่ยคมชัดมากนะคะ แล้วก็มีกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ ในส่วนของเบาะก็นี่เลยค่ะ ปัก Wildtrak แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้โทนลูกเล่นนะคะ คือดำตัดกับสีเหลืองมัสตาร์ดแบบนี้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์ V6 ค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ตรงนี้ค่ะก็ยังเป็นโซนกิจกรรมนะคะ เรียกว่าในส่วนของ V6 Experience Spider นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นอุโมงค์นะคะจำลองนะคะ ในเรื่องของความแรงและความเร็วในแบบ V6 นะคะสำหรับใครเนี่ยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยสูงเกิน 120 นะคะ ก็สามารถเล่นได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่นะคะ คอยแนะนำแล้วก็มีอุปกรณ์ safety ให้ตรงนี้นะคะ เราก็เดินไปข้างบนนี่ค่ะ แล้วก็สไลด์ลงมาจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวหลังจากงานวันนี้นะจะขอเปลี่ยนชุดเดี๋ยวจะลองมาเล่นตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมสนุกนะคะ เล็กๆน้อยๆในที่บูธฟอร์ดนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความน่าสนใจที่บูธฟอร์ดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของรถกระบะเอง รถ PPV เองนะคะ หรือรถเก๋งซีดานอย่าง Ford Mustang เองค่ะ ก็เรียกว่ามีให้เลือกนะคะ ตามสไตล์ที่คุณชอบค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ มองหาโปรโมชั่นดีๆที่บูธฟอร์ดค่ะ ทั้งฟอร์ดนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นค่ะ ดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษ 0% แล้วก็ผ่อนนานค่ะถึง 72 เดือนนะคะ ยังไงก็มาลองคุยกับที่ปรึกษาการขายได้ และอีกข้อเสนอพิเศษอย่างหนึ่งค่ะสำหรับใครที่มีรถฟอร์ดอยู่แล้วนะคะ อยากมา turn เป็นฟอร์ดรุ่นใหม่นะคะ เขาก็มีค่ะส่วนลดพิเศษค่ะ เพิ่มนะคะ ให้สูงสุดค่ะถึง 30,000 บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ ยังไงแล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่สนใจรถฟอร์ดนะคะ ก็มาชมคันจริงได้ที่บูธฟอร์ดในงานมอเตอร์โชว์นี้นะคะ